รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสองแควหนึ่งจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือน ชมรมคริสเตียนจังหวัดตากร่วมให้กำลังใจผู้ต้องราชทัณฑ์ในโครงการกำลังใจแด่ผู้ต้องขังสำนึกดีสู่สังคม เจ้าหน้าที่ทหารเข้าควบคุมท่าเรือขนส่งสินค้าบริเวณริมเมยด่านแม่สอดเมียวดีทั้งหมดกว่า 20 แห่ง ชมรมผู้สูงอายุชุมชนสองแควหนึ่งจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่งเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนสองแควหนึ่งร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม พิธีเริ่มโดยนายสุคำแสงราช ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนสองแควหนึ่งจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำสมาชิกไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิ พร้อมร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤษภาคม ร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านร่างกายอารมณ์ สังคม และจิตใจ กิจกรรมช่วงเช้ามีการตรวจวัดความดันโลหิตทำการตรวจสุขภาพในช่องปาก พร้อมทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพ ก่อนที่จะมีการประชุมประจำเดือนพฤษภาคม โดยทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์แซ่ตั้ง ทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอด พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาล และเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ได้ออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพช่องปาก พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ส่วนช่วงท้ายเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ชมรมคริสเตียนจังหวัดตากร่วมกับเรือนจำอำเภอแม่สอด จัดโครงการให้กำลังใจแด่ผู้ต้องราชทัณฑ์คืนคนดีสู่สังคมค่ะ ที่เรือนจำอำเภอแม่สอด ชมรมคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก นำโดยนายสุวิมล รุ่งเสรีชัย ประธานชมรม พร้อมสมาชิกชมรมคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก ร่วมให้กำลังใจผู้ต้องราชทัณฑ์ในโครงการกำลังใจผู้ต้องขังสำนึกดีสู่สังคมไทย โดยนายแพทย์สมภพสังคุดแก้ว ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายไวยทยวุฒิสิทธิพันธ์ หัวหน้าฝ่ายควบคุมผู้ต้องราชทัณฑ์เป็นประธานพร้อมนำเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ให้การต้อนรับคณะชมรมคริสเตียนชายแดนจังหวัดตาก ตามที่องค์กรพันธกิจรุ่งอรุณ องค์กรสาธารณประโยชน์ ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก และทีม YWAM หรือคณะมิชชันนารีอนุชนจากกัมพูชา ได้จัดกิจกรรมให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ทั้งชายและหญิงในเรือนจำอำเภอแม่สอด เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติ แก้ไขฟื้นฟูพฤติกรรมนิสัยของผู้ต้องขังให้กลับตนเป็นคนดีสู่สังคมไทย โดยมีหน่วยงานเอกชนมูลนิธิองค์กรต่างๆ มาร่วมเป็นภาคีสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆเป็นประโยชน์แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์เพราะผู้ต้องขังหรือผู้ต้องราชทัณฑ์ก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคม
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอด ร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพบพระ เน้นย้ำห้ามเคลื่อนย้ายอาวุธปืนค่ะ
ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก พันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพบพระ โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอพบพระให้การต้อนรับ และหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆ จากฝ่ายปกครอง ตำรวจ ข้าราชการครู และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุม ซึ่งในที่ประชุมพันเอกเทิดศักดิ์ได้เน้นย้ำขอให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ในส่วนของหน่วยงานที่ติดอาวุธให้ทำงานตามปกติ แต่ห้ามไม่ให้มีการนำอาวุธออกมาใช้
ฝ่ายทหารเข้าควบคุมท่าเรือขนส่งสินค้าแนวชายแดนอำเภอแม่สอดกว่า 20 แห่ง ห้ามขนส่งสินค้าทางท่าเรือเป็นการชั่วคราวค่ะ
ที่บริเวณท่าเรือขนส่งสินค้าริมแม่น้ำเมยด่านชายแดนไทยพม่าบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอด สั่งปิดท่าเรือขนส่งสินค้าริมแม่น้ำเมยกว่า 20 แห่ง พร้อมส่งเจ้าหน้าที่ทหารเข้าประจำการ ห้ามบุคคลเข้าออก และหยุดใช้ท่าเรือขนส่งสินค้าเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบบุคคล ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ซึ่งห้ามขนส่งสินค้าและห้ามประชาชนชาวพม่าเดินทางข้ามแดนทางท่าเรือทุกจุด และห้ามส่งสินค้าออกทางท่าเรือ ยกเว้นการสัญจรผ่านทางสะพานมิตรภาพไทยพม่าได้เพียงแห่งเดียว ทำให้รถยนต์ที่ส่งสินค้าผ่านท่าข้ามต้องจอดเรียงรายตามเส้นทางชายแดนไทยพม่าขณะที่บริเวณหน้าด่านมีรถเพิ่มมากขึ้น เมื่อหันมาใช้การขนส่งสินค้าทางสะพานมิตรภาพไทยพม่า
ทหารด่านศุลกากรจังหวัดตาก และหอการค้าจังหวัดตาก จัดการประชุมร่วมกำหนดมาตรการในการขนส่งสินค้าชายแดนอำเภอแม่สอดค่ะ
ที่ด่านศุลกากรแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่4อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ร่วมประชุมกับนายพงเทพบัวทรัพย์ นายด่านศุลกากรแม่สอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สอด และนายบรรพตก่อเกียรติเจริญ ประธานหอการค้าจังหวัดตาก และผู้แทนหอการค้าจังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อร่วมหารือในการกำหนดมาตรการการขนส่งสินค้าตามแนวชายแดนไทยพม่า ด้านอำเภอแม่สอด โดยเฉพาะบริเวณท่าเรือขนส่งสินค้าทั้งหมดกว่า 20 แห่ง โดยพันเอกเทิดศักดิ์งามสนองได้ชี้แจงกรณีที่ทหารจำเป็นต้องเข้มงวดกวดขันตามแนวชายแดน และในหลายพื้นที่นั้นเป็นนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย พันเอกเทิดศักดิ์กล่าวในที่ประชุมว่าจะให้ดำเนินการขนส่งสินค้าที่ตกค้างออกไปทั้งหมด และจากนี้ไปจะวางมาตรการลดท่าขนส่งสินค้าตามท่าเรือต่างๆให้ลดลง รวมทั้งหมดแล้วจะให้คงเหลือไม่เกิน 10 แห่ง และขอให้ส่งสินค้าทั้งหมดออกไปบริเวณด่านพรมแดนไทยพม่า หรือบริเวณจุดตรวจผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยพม่า
รับชมภาพบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนด์ชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ค่ะ
โดยการแข่งขันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มาถึงรอบแบ่งกลุ่ม 6 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลรายการแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ณ สนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอด โดยได้แบ่งเป็นสายกประกอบด้วยทีมครู ทีมธนาคารออมสินเขตตาก ทีมเทศบาลนครแม่สอด และทีมสายขอ ประกอบด้วย ทีมแขวงการทางแม่สอด ทีมชมรมพ่อค้าแม่สอด และทีมสถานีตำรวจภูธรแม่สอด การแข่งขันจะมีไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2557 สามารถไปให้กำลังใจกับทีมที่ลงแข่งขันได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของทุกวัน ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกเป็นการแข่งขันกีฬาประเพณีเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในเครือข่ายหน่วยงานต่างๆในอำเภอแม่สอด และมีการจัดแข่งขันเป็นประจำทุกปี และสำหรับในปีนี้เป็นครั้งที่ 13 แล้ว
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ครับถ้าโยมผู้หญิงเจอกับพระ พระก็ถามว่า โยมชื่ออะไรโยมชื่ออะไรโยมชื่ออะไร ทีนี้คำว่าโยม ภาษาไทย ใช้กับผู้ชายก็ได้ผู้หญิง โยมผู้หญิงก็ได้ แต่ ภาษาพม่าแยกออกไว้ว่า คำว่าโยม ถ้าเป็นผู้ชายก็ดกา ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดกามะ ดกามะดกามะ ทีนี้คำว่ามะนี้เป็น แสดงความเป็น เพศผู้หญิง ก็เลยพระถามว่า ตกามะนามีปโลโคเลตกามะนามีปโลโคเลตกามะนามีปโลโคเล ครับ ถ้าโยมผู้หญิงเจอกับพระ พระก็ถามโยมผู้หญิง ว่า โยมชื่ออะไร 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 ภาษาพม่าแปลว่า ตกามะนามีปโลโคเลตกามะนามีปโลโคเลตกามะนามีปโลโคเล ทีนี้อาตมาอยากจะอธิบาย คำว่าโยม ระหว่างไทยกับพม่า คำว่าโยมภาษาพม่าใช้ได้ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่พม่า คำว่าโยม ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้คำว่าตะกา ตะกา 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 ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็ ตะกามะ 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 ทีนี้คำว่ามะนี้ เพื่อ ให้รู้ว่า เป็นเพศหญิง ก็เลยใช้คำว่ามะ ตะกามะ ทีนี้ พระถามว่าโยมผู้หญิงชื่ออะไร โยมก็ตอบว่า ตะกามะนามี ขอไข่ဖြစ်တယ် တကာမနာမည်ခေါ်ခိုင်ဖြစ်တယ် တကာမနာမည်ခေါ်ခိုင်ဖြစ်တယ် ทีนี้ก็ถ้าเราใช้ภาษาพระ คำลงท้ายด้วยพยาก็ได้ ว่าတကာမနာမည်ခေါ်ခိုင်ဖြစ်တယ်ဖရာ တကာမနာမည်ခေါ်ခိုင်ဖြစ်တယ်ဖရာ တကာမနာမည်ခေါ်ခိုင်ဖြစ်တယ်ဖရာ။
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 1 และมาตรา 2 ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2557 วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2557 วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2557 วันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2557 และวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2557 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ 13 ประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด โดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย A1 ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย A2 สมาคมครูแม่สอด สาย A3 ตชด.แม่สอด สาย A4 ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย B1 ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย B2 สมาคมฟุตบอลแม่สอด 2557 สาย B3 ชกร.4 สาย B4 แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอด
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผม มาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนในเขตพื้นที่ เทศบาลแม่สอดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับถ้าที่ใดขยะตกค้างหรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทร มาที่ service ของบริษัทผมนะครับ เบอร์ 055 508 908 ครับผม ย้ำอีกทีนะครับ 055 508 908 ครับ ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลสามเงามีความประสงค์รับสมัครลูกจ้างชั่วคราวเงินบำรุง เพื่อปฏิบัติงานในตำแหน่ง พยาบาลวิชาชีพ 2 ตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุข 1 ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ 1 ตำแหน่ง พนักงานช่วยเหลือคนไข้ด้านการนวดไทย 1 ตำแหน่ง ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่โรงพยาบาลสามเงา งานการเจ้าหน้าที่ กลุ่มงานจัดการชั้น 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ในวันและเวลาราชการ หรือโทร 055 549 257 ถึง 8 ต่อ 116 และ 117